มาตรงนี้เอง ไม่ใช่ฝั่งถนนฝั่งนู้นนะโอเคอ่ะขอบคุณ
ฮะ
ใครนะ
โอ้ยเห็นหยังก็อยากเล่น
เจ๊แหเจนาเฮียแหเจนาขอบคุณเฮียแหเจนา ที่ท่านนำก๋วยจั๊บมาเสิร์ฟมาดูแลคณะกรรมการทุกท่านทุกคน
อยู่ตรงไหน
และท่านที่มาร่วมบุญนะครับในวันนี้นะไม่ต้องไปถึงโรงครัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะเที่ยวงานวัดโกกากจ้า
นะไปตรงนี้จะข้ามถนนไปก็เห็นแล้วนะ จ้า เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็ยังไม่ไม่ได้ทานเดี๋ยวเอากระมังไป <laughs> เอาปี๊บเหรอโอ้ใจร้ายเจ๊กู <laughs> อ่าท่านที่ยังไม่ได้ทานนะครับเชิญได้นะโอ้ย อ่าแล้วทางไม่แล้วหันมาทำไมตรงนี้ก็ไม่รู้เออ ไม่เป็นมันชนเสามันก็เด้งกลับไปดิ
มาทำเป็นไร
ขอบคุณเฮียแห เจนา นะครับใจนะพอ อ่าทานไม่อิ่มแล้วเดี๋ยวเอาใส่หม้อกลับบ้านไปได้นะเจ๊แกบอกเฮียแกบอกสาธุจ้ะ แล้วสำหรับเวลาในขณะนี้นะครับ เวลาในขณะนี้ อ่า
ไหนแค่
สี่โมงกับประมาณสิบหกสิบ
แค่เห็นนะก็น่ากินแล้วอ่ะ
เออเห็นหยังก็อยากกิน
เจ็ดนาทีแล้ว สี่โมงกับสิบหกสิบเจ็ดนาทีแล้ว
วัดโกกากค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะ
ไปที่สถานลานบุญของวัดโกรกกรากนะครับ ก็มีโอกาสที่ได้รับแสงศรัทธาจากพี่น้องนะฮะโดยจำนวนมากนะครับนะท่านร่วมบริจาคประมาณหนึ่งพันบาทสาธุ แล้วก็ขอบูชา ในกุศลจิตของครอบครัวสวัสดี ซึ่งก็มีคุณมักนูนนะครับคุณเพนสิตินะครับแล้วก็คุณพัชราภ
เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนสวัสดีอีกรอบจ้า
รณ์ คุณพัชราพล คุณพัชราภู
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องยุ้ย channel ด้วยนะคะ
ในครอบครัวสวัสดีนะฮะ
ตายเอ้า
คุณมนู เพนสิ
อ่ะไปยืนห่างๆนี่ลูก
ตอนที่ หนึ่ง แสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทเนาะแล้วก็ทางคุณพัชราภรณ์สวัสดี
มาดูบรรยากาศค่ะวันแรก
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ณวัดโกกาก
คุณพัชรพลสวัสดี ห้า พันบาท